สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันไปเลาะตลาดกับน้าสาวเด้อสองน้าหลานเลาะ ตลาดหาซื้อแนวอยากแนวกินไปสู่กันกินพี่น้อง มาตลาดเซโน ฝน ก็ครึมครึมคือสิตกมาอีกแล้วล่ะ นี่ก็เป็นคิวรถสองแถวเด้อจ้าแต่ละบ้าน อันนี้ก็ทางสวรรณเขต รถสองแถว
ฝนตกลงมาอีกแล้ว
ตลาดก็สิมีแต่น้ำแหละพี่น้อง
ไม่อะไรได้หรอกที่งานที่งาน ต่างทางก็เป็น
งามแต่สุดนี่
อืม ฝากกันเลย
สุดเด็กน้อย สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
มาเลาะตลาดซีโนเลยจ้า
หาซื้อของกินของอยากนะจ้ะพี่น้อง
ไปเลาะนำกันเลยเฮาสิไปหาเบิ่งปลาเบิ่งกบนี่แหละมากินพี่น้อง
อยากกินคนกบเนาะ
อันนั้น นี่ก็เป็นหม่องจอดรถ หม่องฝากรถจักรอะไรพี่น้อง
กบเก็บทางพุ่นหลายคน เป็นมือกล้องกล้องสาวอ้นนะจ๊ะพี่น้อง
เอาไปลูก ลูกจะกินลูกก็จะ
ผลไม้ แล้วอ้นก็ย่างเราหาแนวแนวกินก่อนพี่น้อง แค่สิพากันซื้อหยังไปกินเนาะอ้นเนาะ ยังเต็มกระปุก กบเนาะซื้อกบมากินเนาะอยากกินป่นกบ หมากบัว ใหม่ๆเลยจ้ะ
เอาเลยนะ หมัดบักใหญ่
เป็นหมักขนาดนอกบัวนี่เนาะเห็นเลยซื้อเลย คนก็หลายเลยแม่นพี่น้อง มาตอนเช้า กองอะไรเก่ง มาไม่ ก็ตาย โทษขอโทษ เอาไว้แต่ ซื้อไว้แต่พี่น้อง ไม่น้อยจะสิซื้อ ซื้อปลาทูน้ำดอก
ปิ้งให้นั่งรุ่นเด้
อืมแม่นแม่น ซื้อปลาทูใหญ่พี่น้อง แล้วก็ย่างต่อเลยจ้า ออกมาทางเขตแล้วจ้าเสียงกัน เกิดเลย ย่างออกไปผู้อ้น ทางหน้าผู้มันมีของอันมันนอกมาขายเองหนนะ ป้า มันกิโลพี่น้อง นี่เด้อ
แม่แม่ก่อนถ้าจับซอยจังหน่อยจังกันเนี่ย
กบขายอะไรล่ะกบนะ
รุดอยู่ได้หรอแม่
ป้า
แล้วมาสิบแปดพันเรา สิรอวะ หายตัวได้สิบห้าบ่
สิบห้าบ่
ก็ให้เด้อ
เอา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 สิบห้าเลยเอา ซื้อมาป่นเนี่ย
ให้รถเด้อ
พระโอดก็ซื้อหมักนาวพี่น้อง หมักนาวหมักเล่น แม่น้อยสิซื้อเพิ่นก็ให้เพิ่นสิซื้อเองเพิ่นว่า เอาซื้อน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อคนละอย่างกัน เพิ่นซื้ออย่างหนึ่งแม่น้อยก็สิซื้ออย่างหนึ่ง
ยายยังสวยยาย โดยได้โทรหาพันทางไหนจ้ะ ใจเด้อ
อ่าหมักเล่นหมักเพชรงามขนาดนั้นพี่น้อง
มาพี่ยายสอนยังไง เออห้าพัน
น้ำไม่ต้มพี่ ซื้อก่อนกบเพิ่มอีกก่อนค่ะ พระโอนที่ซื้อหมู แม่น้อยที่ซื้อสมพักก่อนเด้อ หมดแล้วบ่ฮะสมพักนะ มัดเท่าไรก็
มันละพันจะค่ะ
เอาให้แน่ฮะ
พันนะห้าวะ
แม่น้อยก็ซื้อ สมพักพี่น้องแล้วก็พักบัว
ขายเลย
มาแข้งคมขายได้มาแข้งคมนี่
นางในละสอง
โอเค สี่บ่ได้บ่ เขาโอนซื้อเครื่องอ้อมพี่น้อง ซื้อเครื่องมาใส่อ้อม นี่เอาเอาเงินนี่ เอา เอานี่เงินน้ำข่อยนี่ ญาติกันจ่ายเลยจ้ะพี่น้องสองหน้าลาน ป้าฝนตกเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไผอีตู้มีแล้วอยู่เฮือนเต็มถุงบักไง ถุงบักไงเออเพิ่นกระเทินได้ยิบเอานั่นแล้วซะพันหนึ่งเนาะเออ กระเทินได้จับเลยพี่น้อง ก็เลยเอาเลยซะ
เต็มแล้ว
ล้นกระตาจ้ะพี่น้องหน่อไม้หมากเขือหมากแตง เต็มเลยจ้ะฝนตกแล้วเนี่ยนะ เอาอ้นหิวผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้องซื้อจน พัก ซื้อกบมาป่น ซื้อหยังอีกวันนี้ เป็นซี่โครงหมูซื้อมาอ้อมบ่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องฝนก็ตกแล้วคนก็มันกระตึกอยู่นะ ในตลาด ของขาย แม่น้อยก็เป็นมือกล้องหิวน้ำเพิ่น ญาติปิดกล้องบ่ได้บรรทันหิวมือนี่นักนะพี่น้อง ซื้อหมูจ้า ญาติกันจ่ายสองหน้าร้านค่อยก็บ่อยากให้ร้านจ่ายหลายครั้งนี้กะ มีหยังก็ ออกซอยกันหั่นนะพี่น้อง ยังว่าแหละฝนหนึ่งอัดเนาะหิวจนแขนละ <laughs> ซื้อมาแข้งมาเกลือพี่น้องเอ้ย พักมีสี่ซอ พักก่อนพักก่อนฝนยังตกอยู่
มันยังต่ออีหยังเนาะ
เออ
ลายแบบอุ้ยซื้อมันอีกก่อนเด้อ
ซื้อหยังอีกบัดนี้
คลิปนี้กับศิลาพี่และน้องไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่ให้กำลังใจทางช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าคล้องกระล่นกระตาแล้วก็ข้างหน้าอีกแล้วน้อยบ๊ายบายให้แน่
ขอบคุณหลายๆนะจ้าบ๊ายบายแล้วจ้า